ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหล test 1 2 3 4 test นิดนึงไม่ได้อัดนานละอีหอย <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนที่น่ารักทุกคนก็มาเจอกับเจ๊เอง channel กันอีกเช่นเคยแล้วนะคะ แกขากับเกม Dragon Raja เจ้าเก่า เวลาเดิม เวลาเดิม เวลาเดิมไหมอะเวลาเดิมเถอะ <laughs> อ่ะก็ไม่ได้เจอกันมานานพอสมควรนะคะ มานานแสนงานก็ตามที่สัญญากันไว้ว่าถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ๆ ก็จะมาอัปเดตให้ดูกันอีกเช่นเคยนะคะ แกกับวันนี้นะคะ เรามาอัปเดตคลาสใหม่เป็นคลาสที่ 10 ของเกม Dragon Raja ค่ะ ขยันทำคลาสเก่งมากแม่อ่ะเดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์คลาสก่อนนะคะ เป็นการถือกระเป๋าอีหอย นี่ เลิศไหมไม่ได้ขายประกันนะคะ ไม่ได้ขายแบบเครื่องกรองน้ำนะคะ หรือไม่ใช่สาวขายมิทีนนะคะ แกอย่าแบบเอ้ยฉันไม่ซื้อ ไม่ได้นะแกอะ <laughs> สำหรับคลาสนี้เนี่ยสำหรับคลาสนี้ทุกคนอาจจะเคยเห็น teaser กันมาบ้างแล้วนิดนึงเนาะหรืออาจจะเห็นตัวอย่างหรือมีข่าว spoil แววมาแวบๆแล้วว่ามันจะเป็นแบบเป็นไพ่เป็นอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นคลาสไพ่เออไม่ใช่ไพ่ คลาสไพ่นะคะ แกไพ่ไม่ใช่ไพ่นะอีหอยอย่าอ่านผิดนะ ไม่ได้นะอีผีอ่ะ แกเรามาดูคลาสนี้กันดีกว่านะคะสำหรับคลาสนี้เนี่ยธีมของนางเนี่ยนะจะเป็นอารมณ์เหมือนประมาณแบบ เป็นนักมายากลมากกว่านะหรือจะเป็นหมอดูก็ไม่เชิงเจ๊ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเอาธีมแบบไหนนะว่าจะเป็นธีมหมอดูหรือธีมนักมายากลนะเพราะว่าก็จะมีความแบบเสี่ยงโชคบลาบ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 ากับการแบบว่าที่จะเป็นนักมายากลเสกร่างเงาอะไรอย่างนี้นะเจ๊ก็งงเหมือนกันว่าเขาจะธีมไหนนะคะแกอ่ะสำหรับอาวุธเนี่ยนะจะเป็นไพ่นะคะ การโจมตีออกมาเนี่ยจะเป็นไพ่นะคะแกแต่ว่าอาวุธรูปร่างอาวุธที่เราแบบแสดงอยู่บนตัวเราเนี่ยจะเป็นลักษณะของกระเป๋านั่นเองค่ะ ก็มีกระเป๋ากุ๊กกิ๊กมีกระเป๋าสำหรับสาวขายมิทีนหลายๆใบให้เราแบบ เลือกซื้อกันนะคะ แกอ่ะชะนีเล่นสายนี้น่าจะโอเคอยู่นะคะ แต่ผู้ชายไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า <laughs> ผู้ชายมาถือกระเป๋าฉันว่ามันต้องเหมือนแบบขายประกันน่ะนึกออกปะไม่รู้ว่าคิดไม่ออก <laughs> แต่ชะนีมาถือก็อาจจะแบบ สวยอยู่ดูแบบกรุงกิ้งกระดิ่งแมวดูดัดจริตไปอีกอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะมาดูกันสำหรับ skill สายเนี้ยเนี่ยจะเป็น skill ที่ ไม่ได้เน้นโจมตีมากมายเท่าไหร่นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเอาไปลงโจมตีไปเอาไปลง PVP นะ แต่นางจะยืนหนึ่งในเรื่องของการ buff buff แล้ว buff อีก buff วนไป buff จนต้องร้องขอชีวิตอีหอย เป็นคลาสที่เน้นไปทาง buff เยอะมากนะคะแก แต่อาจจะเป็นการ buff ให้กับตัวเองเพื่อเสริมความแข็งแกร่งในการต่อสู้นั่นเองแกอ่ะ เราไปดู effect skill กันก่อนดีกว่านะคะแกไป แป๊บหนึ่งวิอีหมากก็วิ่งไปวิ่งมาน่าลำใหญ่มาก อันนี้แบบใหม่นะทุกคน ปาไปก่อนประมาณนี้ นี่ นี่เห็นไหมมันจะมีไพ่วนรอบมือเห็นไหมสวยๆเก๋ๆเห็นไหม compose ดีให้10คะแนน สวยไหมสวยไหม สวยนะคะ สวย เลิศนะคะอ่ะ skill ก็จะเป็นแบบนี้ เวลาเราโจมตีเนี่ยนะมันก็จะมี stack ด้านบนมันจะมีเขาเรียกว่าตรงมุมซ้ายของ skill เดี๋ยวเจ๊ซูมให้ดูนะคะ ถ้า stack เต็มเนี่ยเราจะใช้2 skill สุดท้ายได้ แต่ถ้า stack ไม่เต็มเราจะใช้ได้แค่3 skill แรกเท่านั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเริ่มอธิบาย skill แต่ละ skill กันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเชื่อว่าทุกคนอยากจะรู้แล้วว่าอีเนี่ยทำอะไรได้นะคะ แกไปขายประกันกันนะคะ ไม่ใช่นี่หอยอ่ะตรงนี้นะคะ skill แรกเนี่ยจะเป็น skill เกี่ยวกับการ buff ค่ะ นางจะสุ่มไพ่ออกมาจากกระเป๋านะคะ เปิดมา1ใบ อย่างนี้นะคะแกแล้วทุกๆหน้าไพ่ที่เปิดออกมานั้นจะเป็น buff ต่างๆ นานาให้กับตัวละครของเราค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะบอกว่ามันมี buff อะไรบ้างนะคะแก เดี๋ยวเราค่อยไปคุยกัน ส่วน skill ที่2เนี่ยจะกดไม่ได้นะคะ มันจะกดได้ต่อเมื่อเวลาเราที่เราล้มหรือว่าเราตาย อันนี้เจ๊ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน เวลาที่เราล้มน่าจะเป็นเวลาที่เราล้มนะคะ เราจะสามารถแบบ dash ตัวเองออกมาได้ แล้วก็จะอยู่ในสถานะล่องหนนะคะ แล้วก็มีการแบบเพิ่มป้องกันนิดนึงนะคะ ต้องไปดู preview เนาะ เพราะว่า ยังไม่สามารถล้มได้นะคะอ่ะส่วน skill ที่ 3 อันนี้น่าจะเด่นสุดละก็คือเป็น skill สร้างฝาแฝดออกมานะคะ เป็น 3 ตัวแบบนี้นะคะ นางจะช่วยเราโจมตีนะคะ monster หรือโจมตีเป้าหมายนั่นเองค่ะ 3 ตัวจะอยู่ในระยะเวลาหนึ่งแล้วก็หายไปกลายเป็นไพ่นั่นเองค่ะ cooldown ไวมากอีหอยก็คือแบบ cooldown ประมาณ 8 วิประมาณ 7-8 วิใช่ไหมแต่ว่าอี3ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 7-8 วิก่อนที่นางจะหายไปเห็นปะ เห็นไหมนางหายไปแล้วเราก็เสกออกมาใหม่ได้ คือ cooldown ไวมากนะคะแกอ่ะส่วนอีก2 skill ข้างหลังนะคะแก2 skill สุดท้ายนั้นเราต้องเก็บ stack ให้เต็มก่อนเหมือนที่เจซุมให้ดูไปเมื่อตะกี้นี้นะคะ ถ้าเราโจมตีธรรมดามันก็จะมี stack ขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหมเวลาเราใช้ skill หรือว่าโจมตีมันก็มี stack ขึ้นมาพอ stack เต็มเราจะใช้อีก2 skill ได้นะคะ skill ที่ 4 จะเป็นการสร้างกรงขึ้นมานะคะอย่างนี้นะคะ มันจะขังเป้าหมายไว้ข้างในนี้นะขังเลยนะจะทำให้เป้าหมายเนี่ยไม่สามารถออกจากพื้นที่ตรงนี้ได้และทำ damage เรื่อยๆข้างในบริเวณนี้นะคะ ถ้าไม่มีศัตรูอยู่มันจะขังเรา <laughs> แต่เราสามารถเดินออกได้นะ แต่ถ้ามี target อยู่เนี่ยมันจะย้ายไปขังเป้าหมายแทนนะคะ ส่วนอีก skill หนึ่ง skill สุดท้าย skill ที่ 5 มันก็จะเป็นการ buff เหมือนกัน ก็คืออันนี้ นี่ จะสุ่ม buff ออกมา 5 อย่างนะคะมันจะมี buff ทั้งหมด 5 อย่างนะคะ ซึ่งเรามีโอกาสที่จะได้รับ buff 1-5 อย่างในการ buff ครั้งเดียวนั่นเองค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าดวงชะตาและแต้มบุญว่าใครเนี่ยจะมีแต้มบุญเยอะก็จะสุ่มได้ buff เยอะ ใครแต้มบุญน้อยก็อาจจะได้สัก 2-3 buff buff 2 buff ไปยืนแบบบ้งๆก็แล้วแต่นะคะแกอ่ะ ก็ประมาณนี้ มีเท่านี้อ่ะมีเท่านี้จริงๆ ไม่มีอะไรเลย <laughs> มีเท่านี้เน้นสวยงามแล้วกันเนาะหาว่าบาปไปดูพลังวาจากันก่อนนะคะ พลังวาจาพลังที่ติดมากับนางพลังแรกเนี่ยจะเป็นการ buff หมู่เน้นการ buff ป้องกันเนาะส่วนพลังอีกอันนึงเนี่ย เป็นพลังวาจาตัวนี้ไม่ชัวร์ว่า buff หมู่หรือ buff จ่านะคะ ไม่รู้ว่า buff หมู่หรือ buff เดียว แต่ว่าจะเน้นทางการ buff โจมตีนะคะแกก็รอมันเข้าไทยเดี๋ยวเราไปแปลกันอีกทีหนึ่งเนาะตอนนี้คือ skill แบบรายละเอียดเยอะมาก คือแปลไม่ไหวจริงๆ ก็แปลเท่าที่ความรู้ความสามารถตัวเองจะมีนะคะ แต่เท่าที่มันสมองอันน้อยนิดจะสามารถเค้นออกมาให้คุณผู้ชมได้นั่นเองค่ะแก <laughs> ไม่รู้ว่าแบบจะแปลถูกไหมนะ แต่อันไหนผิดไปก็ขออภัยไปด้วยแล้วกันนะแกนะ เราก็จะมาแปลกันแบบบ้งๆ ก็ถือว่าเป็นการรีวิวคร่าวๆกันก่อนก็แล้วกันเนาะอ่ะทีนี้เนี่ยเรามาว่าด้วยเรื่องของ skill ที่ 1 กันก่อนดีกว่า skill ที่ 1 ที่เจ๊ไม่ได้อธิบายไปคือมันจะหยิบไพ่ขึ้นมาแล้วก็ buff ใช่ไหมจะเป็นหยิบไพ่ขึ้นมาแล้ว buff หนึ่งอย่างให้กับตัวละครนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า buff ของสตรีนางผู้นี้นะคะ จะสามารถขายประกัน เอ้ย จะสามารถขายกรมธรรม์ไม่ใช่ จะสามารถแบบว่า buff อะไรได้บ้างนะแกไปดูกัน ก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้จะเป็น buff อันนี้จะเป็น skill ที่2กดให้ดูก่อน skill ที่2พอเราล้มปุ๊บเห็นไหมสังเกตดูดีว่าเราโดนตะกรวดตบปุ๊บแล้วเราล้มแล้วเราก็สามารถ dash ตัวเองออกมาแล้วก็กลายเป็นสถานะแบบว่าป้องกันได้นี่คือ skill ที่2นะก็ใช้ได้ในยามล้มเท่านั้นก็ส่วนตัวคิดว่า ไม่ค่อยมีประโยชน์อะ <laughs> ก็มีประโยชน์ใน PVP แหละนางอักก็อาจจะเป็น buff ที่แข็งแกร่งใน PVP ก็ได้ใครจะไปรู้นะคะแกแต่ จะไม่ใส่ลงดันไงก็เลยแบบ ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ ส่วนอันที่เป็นกรงขังก็จะประมาณนี้ cooldown แป๊บ ก็จะประมาณนี้ มันก็จะขังศัตรู เห็นไหมศัตรูจะไม่สามารถวิ่งออกได้นะคะ เราก็จะโดน damage ไปเรื่อยๆ ใน PVP บ้งอยู่นะ เอาไปขังให้เพื่อนรุมประชาทัณฑ์ได้อยู่แล้วเราก็ยืนดูยืนแบบเปิดไพ่แบบสวยๆ ดูดวงไหมคะแม่อะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ต่อไปนะคะ เรามาดูเรื่องของการ buff แล้วกันนะ ตัว buff ตัวนี้ buff skill ที่ 5 ก่อนเลยแล้วกันเนาะ buff skill ที่ 5 เนี่ยมันจะมี buff ทั้งหมด 5 อย่างนะคะ จะเป็นเริ่มจาก buff ไฟนะคะได้เป็นสีแดงมั้งเพิ่มการโจมตี 2 ครั้งนะคะ2 28,716 แต้มนะ เจ๊ว่ามันเยอะอยู่นะแล้วก็เพิ่ม damage อะไรก็ไม่รู้อีกเพิ่มอีก 50% นะคะ ก็ประมาณนี้นะแกนะอ่ะส่วน buff ที่ 2 นะคะ จะเป็นการเพิ่ม HP นะคะ67,605 คะแนน น่าจะประมาณนี้นะแกนะอ่ะส่วน buff ที่ 3 เนี่ยจะเป็นการเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 12% นะคะ แล้วก็ เพิ่มจำนวนการโคลนกระจกขึ้นมา การเพิ่ม skill การโคลนขึ้นมา การโคลนนิ่งขึ้นมา น่าจะโคลนได้เพิ่มขึ้นหรือเปล่า หรือว่าเพิ่มระยะเวลาการโคลนนิ่งร่างตัวเองขึ้นมา อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะคะ เพราะว่ากดยากมาก อีหอยไม่ติด buff นะคะ แล้วก็ ส่วน buff ต่อไปเนี่ยนะคะ จะเป็นการป้องกันนะคะ เพิ่มเอฟเฟกต์ป้องกันสามารถบล็อกความเสียหายได้นั่นเองค่ะ แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือเป็นการป้องกันเหมือนกันนะคะ จะเป็นการป้องกัน2เท่าของพลังป้องกันพื้นฐานนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะแกสรุปให้แล้วกันนะคะ ก็5 buff นะคะ มี buff เพิ่มโจมตีเนาะ buff เพิ่มเลือดนะคะ แล้วก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ แล้วก็ยังเพิ่มของความแบบ ลด cooldown ของร่างโคลนหรือว่าเพิ่มร่างโคลนไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ส่วนอันที่ 4 กับอันที่ 5 เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการป้องกันนะคะ จะเป็นการป้องกันแบบเป็นหน่วย แล้วก็การป้องกันแบบเป็นครั้งนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดู skill ของ skill ที่ 1 กันดีกว่าค่ะ skill แรกกลับมาที่ skill ที่ 1 นะคะ คือการสุ่มไพ่นะคะ แล้วแต่เวรแต่กรรมแต่แต้มบุญที่ทำมานะคะ แกมันจะเป็นสุ่มไพ่ออกมา 1 ใบนะ แล้วก็จะได้รับ buff เหมือนกันนะคะ ซึ่งแต่ละ buff เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันตาม buff ที่เราสามารถสุ่มได้นะคะ ก็ มันจะมีโล่นะคะที่ได้รับอย่างแรกเลยอันที่ 1 ได้จะเป็นโล่นะคะ ได้รับการป้องกันที่สามารถดูดซับความเสียหาย 25,819 แต้มนาน 3 วินาทีนะคะแก buff ที่ 2 เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการฟื้นฟูเลือดนะคะ 39,000 เอ้ย 30,982 แต้มนะคะแกส่วน buff ที่ 3 เนี่ยจะเป็น เพิ่ม2%นะคะ Meaning Strike จาก Critical Strike Rate นะคะ พวกเกี่ยวกับ Critical อะไรอย่างนี้นะคะ แกอัตราการทำลายอะไรอย่างนี้นะ มันก็จะเป็นการเพิ่มแบบอัตรา cri เป็นส่วนใหญ่นะคะ buff ที่ 3 เนาะ ส่วน buff ที่ 4 แต่เป็น Magic Poison น่าจะเป็นเพิ่ม mana นะคะ ส่วน buff ต่อไปนะคะหน้ากากตัวตลกยิ้มจะเป็นเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะคะ เป็นเวลา 5 วินาทีนะคะ แล้วก็ การป้องกันของศัตรูจะลดลงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะแกต่อไปเป็น buff หน้ากากตัวตลกร้องไห้นะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะคะ 5 วินาทีเหมือนกันนะ แล้วก็ในระหว่างนี้ถ้าเราโจมตีศัตรูเนี่ยนะคะศัตรูจะติดสถานะอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นแช่แข็งล้มลงกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าการกระเด็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แกเมื่อเราทำการโจมตีนั่นเองค่ะ ไอหอยใครชวนมา เอาต่อไปนะคะจะเป็น buff ระเบิดควัน อันนี้เนี่ยน่าจะเพิ่มอัตราการหลบหลีก แล้วก็จะเป็นเรื่องของการต้านสถานะหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะคะ แกงงเนาะ ส่วน buff ต่อไปนะคะ มันขึ้นว่าเป็นเวลาตัวชี้เวลา อันนี้เจไม่แน่ใจว่าเป็น buff ตัวไหนนะ จะล้างสถานะล้าง cooldown ของ skill อื่นๆทั้งหมดเลยนะคะแก แล้วก็ buff ต่อไปเป็น buff จินจะเป็นการเสริมการโจมตีนะคะ สุดท้ายค่ะ buff กลับสู่แสงก็คือจะได้รับการป้องกันนะคะ และสามารถดูดซับความเสียหาย51,638 นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ แกก็เยอะแยะมากมายเนาะเดี๋ยวเราลองไป buff กันนะคะ เจไม่ชัวร์ว่า buff ไหนมันทำอะไรได้บ้างก็ประมาณนี้นะคะ ใครฟังไม่ทันก็กกแล้วกัน อันนี้ก็คืองงๆเหมือนกัน คือมันไม่ได้บอกว่าเอฟเฟกต์ตัวเนี้ยทำอะไรได้ไง มันเป็นวิดีโอให้ดูแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันจะมี buff แบบนี้แบบนี้ให้ดูนะคะ แล้วเธอก็ไปดูเอาเป็น buff อะไร ฉันงงนะคะ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นโล่นะ อันนี้เป็น heal ก็จะประมาณนี้เห็นไหมจะเป็น heal เลือดนิดนึงนะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งใบนะคะ อันนี้น่าเป็นจิน ตัวนี้น่าจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะ อันนี้เป็น heal คือ buff มันมีเยอะมาก แต่การจะสุ่มให้มันได้ buff ที่มันแบบมันค่อนข้างที่จะแบบยากอะ่ะ อันนี้เป็นตัวตลกหน้ายิ้ม ตัวตลกหน้ายิ้มทำอะไรได้นะ เดี๋ยวขอดูแป๊บ อ่ะ ตัวตลกหน้ายิ้มเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะคะ แล้วก็ลดการป้องกันของศัตรูลดลงนะคะแก อันนี้น่าจะเป็นตัวตลกหน้าร้องไห้หรือเป็นจิน เจ๊ก็ไม่แน่ใจว่าตัวไหนคือเป็นจิน ตัวไหนคือเป็นปีศาจ ตัวไหนคือเป็นตัวตลกหน้าร้องไห้นะคะ มันจะมีสองหน้าบนฝ่าเท้าของเรา นะ อันนี้เป็นหิวเลือด แล้วมันก็จะมีที่เป็นโล่รอบตัวนะคะ ที่จะป้องกันความเสียหายแบบนี้ นี่ไง นิดนึง ก็ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นควัน อันนี้จะเพิ่มอัตราความหลบหลีก น่าจะเป็นความเร็วเคลื่อนที่หรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์ แล้วก็ต้านทานสถานะหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้ อ่ะ เห็นไหม มันก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น buff ที่เป็นแบบ เสริมอย่างนี้เหรอ ไม่ได้ buff นี้ คือ buff มันยากมาก คือ buff ใน buff อะ skill 1ก็ buff นะคะ skill 5ก็ buff นะคะแก แต่มันจะยากตรงที่ว่า skill 1เนี่ย มันคือ buff ทีละอย่างนะ ส่วน skill สุดท้ายเนี่ย มันจะ buff แบบ 3-4 อย่างขึ้นมาเลย แบบนี้ขึ้นอยู่กับแต้มบุญว่าใครจะได้ buff เยอะกว่ากันนะคะ ก็ buff ใน buff เจไม่ชัวร์ว่า buff อันไหนที่มีอะไรนะเอฟเฟกต่อร่างโคลนของเราอะเดี๋ยวเจ๊ขอพยายาม buff ก่อน ต้องเก็บ stack อันนี้ปะ ก็ไม่ใช่ ก็ประมาณนี้นะ ดูแล้วแบบงง อุ๊ย อันนี้แต้มบุญเยอะได้3 buff เลย ขอลอง buff ดูซิ นี่ไง เห็นไหม นี่ไง ได้ร่างเงาเพิ่ม เห็นปะ ได้ buff ร่างเงาเพิ่ม นี่ไง นี่ไง จาก2ตัวเป็น3ตัว อะไรประมาณนี้นะคะแก แต่ว่า มันขึ้นอยู่กับแต้มบุญจริงๆทุกคนค่ะ ใครที่ไม่มีดวงสุ่มกาชา แล้วไม่ก็กาชาก็ไม่เคยออก ก็คือไม่ควรจะเล่นคาร์ดไพ่นะคะ เพราะว่า อาจจะสุ่มการ์ดไม่ได้นั่นเองค่ะ <laughs> แต่ถ้าใครชอบความแบบมโนการ์ดอะไรก็สุดจะแล้วแต่แล้วกันนะคะแกอะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคาร์ดไพ่ไม่ค่อยมีอะไรส่วนใหญ่จะเป็นดึงการ์ดแล้วก็ buff นะ แต่ buff เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น หลักหมื่นนะ ต่อหน่วยที่เขา buff ให้เราก็น่าจะอาจจะแรงอยู่นะคะแก ก็ยังไงเดี๋ยวลองเข้าไทยแล้วลองไป test กันแล้วกันเนาะเพราะว่าค่าพลังโจมตีเจในเซิร์ฟจีนเนี่ยมันค่อนข้างจะต่ำเตี้ยเรียดินนะคะ เราก็อาจจะไม่เห็นว่ามันแรงจริงหรือไม่แรงจริงอะไรแบบนี้นะแต่ส่วนตัวทำ buff มาขนาดนี้น่าจะแรงแหละโอเคนะคะแกไปอวดปีกก่อนเอาตรงนี้บินไม่ได้อีหอย <laughs> แล้วสำหรับคลิปหน้านะคะเจ๊มีอะไรเด็ดๆดีๆแซ่บๆก็อย่าลืมกดติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้เจ๊ไปขายประกันแป๊บหนึ่งนะคะแกสวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายโอ้ยหอยงงมากทำคลิปเองแล้วก็งงเอง buff อะไรก็ไม่รู้ปวดหัวจำไม่ได้มากใครจะเล่นคลาสนี้คือต้องเคลียร์พื้นที่ในสมองดีๆนะคะ